ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero Ten กันเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะพูดถึงทรัพยากรปั้นตัวที่โคตรจะหายากนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากันก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เกิดมาจากประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใครผมก็ขออภัยด้วยนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ว่าทรัพยากรปั้นตัวที่โคตรจะหายากเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง สำหรับอันแรกก็คือมงกุฎครับ มงกุฎก็จะเป็นไอเทมสำคัญที่จำเป็นกับการอัพ skill ระดับสุดท้าย ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมงกุฎถือว่าหายากกว่าตอนนี้มากเลยครับ เพราะมันจะสามารถรับได้แค่จากอีเวนต์หรือไม่ก็วิธีการพิเศษบางอย่างเท่านั้น แต่ณปัจจุบันนี้ทางเกมก็ได้เพิ่มมงกุฎเข้าไปในร้านค้าไพมอนเรียบร้อยแล้ว โดยเราต้องใช้ ห้าสิบ Star Glitter ในการซื้อ ซึ่งการจะได้ ห้าสิบ Star Glitter เนี่ยเราก็ต้องเปิดกาชา แล้วให้ได้ไอเทมระดับ สี่ ดาวขึ้นไปราวๆสองถึงยี่สิบห้า ครั้งครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ลองดีๆนะครับ ถัดมาอันที่ สอง ก็คือ ขวดสร้าง artifact ครับ สำหรับขวดสร้าง artifact เนี่ยมันจะไม่ใช่ทรัพยากรปั้นตัวแบบตรงๆ แต่จะเป็นแบบอ้อมๆครับ โดยมันจะเป็นไอเทมที่ต้องใช้เพื่อสร้าง artifact ให้กับตัวละคร ซึ่งเจ้าขวดนี้ณปัจจุบันมีวิธีการได้รับอยู่ ห้า วิธี วิธีแรกก็คือสกัดจากเครื่องแปลง artifact โดยในหนึ่ง patch เนี่ยจะสกัดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น สอง ก็คือได้รับจากการเคลียร์โรงละครให้ได้ เก้า ดาวขึ้นไป สาม ก็คือได้รับจากอีเวนต์บางอัน สี่ ก็คือรับได้จากการถวายเหรียญประจำเมือง ซึ่งวิธีนี้จะสามารถรับได้แค่ครั้งเดียว และ ห้า ก็คือ Battle Pass สายเติมครับ ต่อมาอันที่ สาม ก็คือของ drop บอสรายสัปดาห์ครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอันที่หาง่ายที่สุดแล้วในคลิปนี้ โดยวิธีการได้รับเนี่ยก็แค่ตีบอสรายสัปดาห์ให้ผ่านแค่นั้นเลยครับ แต่ที่ผมบอกว่ามันหายากเนี่ยก็เป็นเพราะว่าการตีบอสแต่ละครั้ง มันไม่ได้การันตีว่าจะได้ของที่เราต้องการ แถมในหนึ่งสัปดาห์เราก็สามารถรับของจากบอสตัวเดิมได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ผมก็เลยคิดว่าของ drop จากบอสรายสัปดาห์เนี่ยถือเป็นหนึ่งในทรัพยากรปั้นตัวที่หาค่อนข้างยากครับ อันที่ สี่ ขนนก Re of Artifact ครับ ขนนก Re of Artifact ก็จะเป็นไอเทมที่มีไว้เพื่อรีการอัพออฟรองของ Artifact โดยณปัจจุบันนี้ไอเทมชิ้นนี้มีวิธีการได้รับทั้งหมด สี่ วิธี หนึ่ง ก็คือการท้าทายและก็ใช้เรซินในศึกเดือดและลับ สอง ก็คือจากอีเวนต์บางอัน สาม ก็คือได้จากการหาสถานที่ซ่อนสมบัติของภูตจันทรา และ สี่ ก็คือได้จาก Battle Pass สายเติมครับ อันที่ ห้า กลุ่มดาวม่วงครับ กลุ่มดาวม่วงก็จะเป็นทรัพยากรปั้นตัวที่ใหม่ที่สุด ประโยชน์ของมันก็คือมีไว้ใช้อัพเวลตัวละครที่ตันแล้วให้ขึ้นไปอีก ห้า เวลครับ ซึ่งเหตุผลที่มันหายากเนี่ยก็เพราะว่าเราจะสามารถรับมันได้แค่จากการเปิดได้ตัวละคร ห้า ดาวที่ ซี หก แล้วเท่านั้นครับ และการจะมาให้ถึง ซี หก ได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะถึงแม้ว่าเราจะยังมีโอกาสรับได้จากพวกตัวหลุด rate ก็จริง แต่การหลุด rate แต่ละครั้งมันก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้ตัวเดิมเสมอไปทำให้กลุ่มดาวสีม่วงเนี่ยจัดว่าหายากมากเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ และผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่รับชมและรับฟังมาถึงตอนนี้ ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ผมนำมาพูด ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ